ผู้ประกอบการรายต่อไป คือทายาทรุ่นที่ สาม ที่มาเพื่อกอบกู้ธุรกิจครอบครัว จากวิกฤตภายใน และตั้งใจยกระดับกล้วยตาก ให้กลายเป็นของฝากระดับพรีเมียม ที่มีวางขายทั่วประเทศ
สวัสดีค่ะ Shark หนูมุกนะคะ จากบริษัท Banana Society ค่ะ บริษัทหนูค่ะทำเกี่ยวกับผลไม้แปรรูปค่ะ
เฮ้ย
แต่ว่า main หลักคือกล้วยตากค่ะ
น่ารักว่ะ
ทางบริษัทนะคะนำภูมิปัญญาของชาวบ้านค่ะ
แพ็กเกจจิ้งไง
มา adapt กับนวัตกรรมสมัยใหม่ แล้วก็ process สมัยใหม่ด้วยค่ะ ณ ปัจจุบันนะคะ บริษัท Banana Society มีทั้งหมด ยี่สิบห้า เอส เค ยู ค่ะ อยู่ใน Modern Trade ทั้งหมด สิบเจ็ด เอส เค ยู ค่ะ Banana Society นะคะ เล็งเห็นถึงมูลค่าผลไม้อบแห้งในตลาดในประเทศไทยค่ะ อยู่ที่ สี่พัน ล้านบาทค่ะ และเติบโตต่อเนื่อง สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ บริษัท Banana Society นะคะ มีมายาวนานกว่า สิบเจ็ด ปีค่ะ มีตั้งแต่รุ่นคุณย่าค่ะ หนูเข้ามาเป็นรุ่นที่สามค่ะ พอเข้ามาในรุ่นของหนูอะค่ะ มันเกิดวิกฤตขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโควิด แล้วก็คุณพ่อเสียไปกระทันหันค่ะ หลังจากนั้น บริษัทได้หยุดทำการผลิตไปทั้งหมด สี่ เดือนค่ะ
ในช่วงปี
<laughs>
หกเจ็ด ครับ
หนูใช้เงินก้อนเงินเก็บก้อนสุดท้ายค่ะ มาทำการผลิตแล้วยอดขาย สาม เดือนล่าสุดอยู่ที่ สองจุดเจ็ด ล้านบาทค่ะ
โอ้โห
หนูขอทุนต่อยอดจาก Shark ทั้งหมด สิบห้า ล้านบาทแลกกับหุ้นส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เยอะกว่าบริษัทเกมอีกวะเนี่ย Holy shit โอเค ก็ ก็ขายสองล้านเจ็ดสามเดือนไง เออ โอเคแต่เดี๋ยว hold up ขอดูตัวเลขหน่อย
คือมันมีวิกฤตเกิดขึ้นตอนคุณพ่อเสีย ก่อนหน้านั้นมันก็เดินมาตลอดถูกไหมครับ
เฮ้ย อันนี้บอกอร่อยมาก
ใช่ค่ะ
ทำไมนะตอนนั้นมันผู้บริหารไม่อยู่แล้วเนี่ยทำไมมันตกลงไปถึงศูนย์เลยถึงไม่ขายเลยแล้วเราต้องกลับมาเลยมันไม่มีการต่อเนื่องมันเป็นเพราะอะไร
มันเกิดเหตุการณ์ที่ภายในองค์กรนะคะ มันมี
ฉากตุกเอาอีกแล้วนะ
ความไม่ซื่อสัตย์เกิดขึ้น
อ่ะแล้วในในองค์กรก็คือมีแค่เราสองคนเลยเหรอครับแล้วก็คนในโรงงานเลยเหรอไม่มีผู้บริหารไม่มีใครเลยเหรอ
ไม่มีค่ะ มีแค่พวกหนู
อ่ะแล้วสมัยคุณพ่อทำคุณพ่อทำกับใครอ่ะ
คุณพ่อทำกับคุณแม่ค่ะ
แค่นี้เองไม่มีผู้บริหารไม่มีเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ไม่มีเลยค่ะ
อ่ะงั้นไอ้พวก packaging กับ connection modern trade นี่มีมาตั้งแต่สมัยคุณพ่อป่ะครับหรือว่าเราเป็นคนอ๋อ
ถูกต้องค่ะ
พนักงานกี่คนคะที่ที่เรา
ปกติที่ผ่านมามีอยู่ สี่สิบ คนค่ะ แต่พอเกิดวิกฤตเหลืออยู่แค่ประมาณ
โอ้
สาม คนค่ะ แล้วพอหนูเข้ามาบริหารเองก็ค่อยๆเรียกพนักงานกลับเข้ามา ตอนนี้มีทั้งหมดอยู่ สิบ คนค่ะ
มีอะไรเป็นทรัพย์สินบ้างครับ
ที่ดินเป็นทรัพย์สินค่ะ asset ใช่
ที่ดินที่ดินมีเท่าไหร่ครับ
สี่สิบสี่ไร่ค่ะ
สี่สี่ไร่เป็นของเราเองเลย
โอ้
ใช่ค่ะ
แล้วเอามารวมอยู่ในบริษัทนี้ไหมครับ
รวมค่ะ
รวมด้วยเหรอ อยู่ที่ไหนครับที่ดิน
ใช่ค่ะ อยู่ที่พิษณุโลกค่ะ
พิษณุโลกสี่สี่ไร่มีเครื่องจักร
ใช่ค่ะ มีเครื่องจักรค่ะ asset อยู่ที่ แปดสิบ ล้านบาท
asset แปดสิบล้าน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว asset แปดสิบล้าน แต่ว่า valuation เจ็ดสิบกว่าล้าน เดี๋ยวนะ โอ้ นี่ไง เก่งรอละ กูว่าดราม่าน้ำตาแตกแน่ ทำไมมา way นี้ asset แปดสิบล้าน valuation พอๆกับ asset เลย ซึ่งแปลว่า something wrong ใช่ไหม ฟังกัน
ก่อนคุณพ่อเสียนะลูก หนูยอดขายเท่าไหร่ครับ
เอ่อคุณพ่อทำได้สูงสุดอยู่ที่ แปดสิบ ล้านบาทต่อปีค่ะ
ปีที่แล้วถูกไหม
สองปีที่แล้วค่ะ
ปีหกห้าครับ
กำไรครับกำไรอยู่ประมาณเท่าไหร่จำได้ไหมครับ
รู้ไหม
กำไร
กำไรไม่ทราบเลย
ไม่ทราบด้วย โอเค
แต่ที่จากที่หนูคำนวณมาที่หนูมานั่งบริหารนะคะกำไรอยู่ที่ประมาณ
งั้น อ่าฮะ อ่าฮะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่าใช้จ่ายยังครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ asset แปดสิบล้าน ถ้าเกิดว่าตอน peak ๆขายได้แปดสิบล้าน กำไรสี่สิบล้าน ทำไมราคานี้ล่ะ อ่ะ ดูกันต่อ
ปิดเหรอไม่ใช่มั้ง
รวมทุกอย่างรวมต้นทุนแฝงรวมต้นทุนทุกอย่างอยู่ที่
โอ้
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โห
ต้นทุนสินค้าเราเท่าไหร่
ถ้าเป็นกล่องใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ บาทค่ะ
ขาย
ทุกคนฟังกูนะ ขายของเนี่ย ขายของเนี่ย ต้นทุนจะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคไหม แล้วก็มันก็จะมีค่าการตลาด ค่าจ้างพนักงานนู่นนี่ใช่ไหม ดังนั้นตัวเลขว่า margin ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็นตัวเลขที่ make sense นะครับ ไม่ ไม่มากไม่น้อย ถือว่า เอ้ย ใช้ได้เลย ใช่ไหม
เท่าไหร่
ขายอยู่ที่ เก้าสิบ บาทค่ะ
ผมเดินเข้าไปซื้อนี่ผมจ่ายเก้าสิบบาทใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะเข้าถ้าเข้าไปซื้อขาย
ขายขาย
หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท
อ๋อร้อยหกสิบเก้า
ขายหน้าร้านครับเก้าสิบบาท
หน้าร้านคือ
หน้าร้านคือคนลูกค้าเข้าไปซื้อที่โรงงาน
ไม่ตอนนี้ผมกำลังบอกถ้าถ้า
ถ้าเกิดไปซื้อที่ Modern Trade อะครับ
ลูกค้าทั่วไป อ่า
ก็จะราคาจะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้า
อ่าแล้วเขาหักเปอร์เซ็นต์สามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ต้นทุนเราก็สี่สิบเท่ากัน
ค่ะถูก
ที่เราบอกกำไรห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมยังอยากจะถามว่ามันห้าสิบมาจากไหนไง
คือมันมีหลาย ๆ ตัวที่ราคาไม่เท่ากันค่ะ บางตัวเปอร์เซ็นต์
น้องตอบ ตอบคำถามได้ดีมากเลยนะ ทั้งเรื่อง asset ทั้งเรื่องต้นทุน ทั้งเรื่องพนักงานฉะฉานทุกอย่าง คนทำงานอ่ะ คนทำงานหนักด้วยนะ บอกตามตรง ผู้ประกอบการดี product ดี ใช่ไหม ตัวเลขดี ยังติดลี่ valuation ทำไมคิดที่ราคานี้
พี เราได้น้อยบางตัวได้เยอะค่ะ พอมันเฉลี่ยออกมามันอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ไม่แต่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันต้องมันหักค่าใช้จ่ายเราอย่างหักค่าน้ำค่าไฟโรงงาน
หักเรียบร้อยค่ะ ค่าใบรับรองถูกหัก
เนี่ย นี่ มีใครเถียงกับชากิจได้อย่างนี้อ่ะ ถูกปะ
ออกเรียบร้อยค่ะ
โรงงานเงินเดือนส่วนตัว
เงินเดือนส่วนตัวไม่มีเลยค่ะ
มันก็ต้องมีใช่ไหมสุดท้ายเราก็ต้องมีเรากำลังบอก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้กำไรจากการขายหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กำไรเลย
bottom line
บริษัทมีหนี้ไหมคะ
มีค่ะ
โอ้
มีหนี้เท่าไหร่จ๊ะ
แปดสิบล้านบาทค่ะ
นั่นไง นั่นไง asset แปดสิบล้าน หนี้แปดสิบล้าน ก็คือศูนย์ถูกไหม cancel กันนะ asset กับหนี้จริงๆ asset ขายได้ได้ถูกกว่านั้นอีกถูกไหม ถ้าจะขายอ่ะ โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ เริ่มกันใหม่ เริ่มกันใหม่หนี้แปดสิบล้าน asset แปดสิบล้าน ยอดขาย ยอดขายสามเดือนสองล้านเจ็ดซึ่งมันก็มันก็พอพอไปได้พอว่าคุณพ่อขายได้แปดสิบล้านสูงสุด เอ่อเราสามารถกลับไปที่จุดสูงสุดนั้นได้ แต่ let's say ว่ายังไม่ถึง let's say ว่าประมาณสักห้าสิบล้าน อ่ะ ตีแบบอันนี้เลยนะ แล้วกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตามที่บอกนะ ก็ยี่สิบห้าล้าน คืนทุนในสามปีนะเอาจริงๆแล้วอ่ะ not bad นะ
นี่แปดสิบล้านบาทเลยเหรอ่ะ
เป็นหนี้บริษัทค่ะ
คือตอนนี้คือไม่มีเงินไปผลิตเหรอ
ค่ะใช่
หมายถึงว่ามีออเดอร์รออยู่เท่าไหร่ล่ะ
เยอะมากค่ะ อย่างเช่นออเดอร์เขาเปิดมา หนูสามารถส่งให้เขาได้แค่ไม่ถึงครึ่งที่
นี่นี่เนี่ยคือแบบซื้อละ เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบ คือเขาเขาห่วงธุรกิจเขามากเห็นปะคุณเห็นจากแววตาเขาปะเขาเห็นห่วงธุรกิจเขามาก เขาเขาชับชิบชับชิบชับเขารู้คนรู้นอกรู้ในตั้งใจทำงานอ่ะ มันน่าลงทุน
เขาเปิดมาค่ะ
โอ้ยแล้วไม่โดนค่าปรับอะครับ
ขอเขาไว้ค่ะ
ขอทุกอย่างเป็นเด็กทำอะไรก็ได้เอาไว้ขอไว้
ขอหมดเลย
แต่จริงๆ ถ้ามีเงินมันก็จะทำได้ถูกไหม
ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้เอ่อ ซี เจ อะค่ะเขาติดต่อเข้ามา แล้วตอนนี้เขากำลังกระจายสาขาทั่วประเทศค่ะ หนูอยากเข้ากับเขามาก แต่เขาให้หนูวางค่า shelf ประมาณ สองแสน บาท หนูเลยขอเขาพักไว้ก่อน
อืม
อย่าเพิ่งเอาหนูออกนะเดี๋ยวหนูไป
สิบห้าล้านนี่เอาไปทำอะไรครับ
นี่ไงทุก คือออเดอร์มีละใช่ไหมออเดอร์มีละ ยอดขายมันมันน่าจะมีมันขาดแค่แค่ cash flow ที่จะเอาไปผลิต คือไอ้อย่างเงี้ยดีลอย่างเงี้ยคือคือทุกคนซื้อ
เพิ่มกำลังการผลิตครับ
ตอนนี้ไม่พอเหรอครับ
ไม่พอค่ะ
เครื่องจักรไม่พอหรือวัตถุดิบที่เราเอาไปจ่ายตังค์ที่จะทำไม่พอหรือยังไง
คือ ถ้าเปิดเครื่องจักรคือมันจะกินไฟเยอะมากๆค่ะ หนูเลยปิดเครื่องจักรเพื่อลดค่าไฟแล้วให้คนงานใส่มือ
โอ้เนี่ยเห็นไหมเอ็นดู สายตาแห่งความเอ็นดู คือมันต้องอย่างนี้ไง entrepreneur อ่ะ เข้าใจปะโอ้โห very good แบบ very good อ่ะ very good เท่าไหร่นะเมื่อกี้สิบห้าล้าน กี่เปอร์เซ็นต์นะยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ก็คืออย่างเช่นเข้าเครื่อง retort ใช่ไหมคะ เขาจะเข้าเครื่อง retort ที่ เก้าสิบ องศา ยี่สิบนาที
เออเออ
หนูก็จะมาเปลี่ยน
ดูดิเอ็นดูทุกคน ถูกป่ะ เพราะว่ามันเห็นแล้วมันคือทุกคนเห็นว่านี่คือนี่คือ entrepreneurship นี่คือความเป็นเจ้าของกิจการเว้ย
เป็นเอาไปใส่ซองสุญญากาศแล้วก็เอาไปต้มค่ะ
ถ้าวันนี้เราไม่มีหนี้แล้วโรงงานเดินได้ปกติเลยเนี่ยกลับไปยุคเดิมเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นลองอธิบายดิ
นี่ ตอบให้ดี เพราะนี้เราคิดว่าเรานี่คือชากิจต้องการเห็นอะไรบางอย่างนะเว้ย โคตรดีเลยคำถามนี้ ตอบไง ตอบดีๆนะ เอาใจช่วยมากเลย
หนูจะไม่ไม่ค่ะหนูจะไม่ใช่หนูวันนี้มันจะหนูจะไม่เข้มแข็งแบบนี้เลย
โอ้ โอ้ shit โอ้โหพลิกอย่างนี้เลยเว้ย โอ้โหแชทช็อตเมื่อกี้นะ ถ้าเกิดว่าเป็นกูตอบอะกูคิดว่าคำตอบที่ดีคือแบบว่า เราจะสามารถมียอดขายได้เท่านั้น เราจะมียอดขายได้เท่านี้ แล้วก็เราจะขยายไปอีกนั้นหนึ่งสองสามสี่ไอ้เชี่ยคำตอบที่ได้คำมเลย หนูคงไม่แข็งแกร่งขนาดนี้ค่ะ My God โอ้ Pitch of the year by far very good
ถ้าผมจะเข้าไปดูเนี่ยช่วยเนี่ยไอ้ที่เสนอวันนี้ มันไม่มีทางมีทางออกเลยไอ้สิบห้าล้านกับบริษัทใหม่ เพราะปัจจุบันถ้าเปิดบริษัทใหม่ทรัพย์นี้ไม่มีทางที่จะโอนออกมาได้เพราะหนี้ตัวนั้นมันก็ติดคาอยู่ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าเครื่องจักรมันไม่ถูกเมนเทนเนี่ยมันก็เสื่อมลงเรื่อยๆเราปิดโรงงานเราใช้มือคือทุกอย่างคุณภาพมันจะเสียหายหมด คือมันต้องแก้ปัญหาที่ต้นคือแก้ที่ตัวหนี้ก่อนให้โรง
Shark Arm เสนอ เสนอเลย offer ใช่ไหมเมื่อกี้เท่าไหร่นะสิบห้าล้านบาท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ something อ่ะผมให้เลยสิบห้าล้านบาทเอาตามที่ขอเลยแล้วก็บวกกับเงินกู้ให้อีก on top อีกสิบห้าล้าน แล้วก็ที่อัตราดอกเบี้ยไม่รู้เท่าไหร่ใช้คืนภายในสามปีเพราะว่าคุณต้องใช้ cash เยอะเออผมก็ไม่ได้อยากจะเอากำไรจากจากเงินกู้ตรงนี้หรอกแต่ว่าคุณต้องใช้ cash เยอะเพื่อที่จะค้ำเศรษฐกิจขึ้นมาแต่คุณทำได้อยู่แล้วคุณเก่งอยู่แล้วปัญหาตรงนี้ติดอย่างเดียว Shark Arm ไม่มีตังค์ ก็เลยต้องไปใช้คนอื่นดูกันต่อครับ
งานมันกลับมาเปิดไฟเปิดทุกอย่างได้ก่อนแต่วันนี้ มันไม่น่าจะเป็นวิธีที่ใส่เงินเข้าไปสิบห้าล้าน แล้วมันจะไปพลิกชีวิตตรงนี้ วันนี้ผมผ่านก่อนนะ
Oh no
เห็นแหละว่ามันสามารถเติบโตได้เพียงแต่ว่ามันต้องใช้ทั้งแรงกายแรงใจน้องสองคนก็ต้องสู้ให้มากกว่านี้นะครับเพราะว่าจริงๆการทำธุรกิจมันไม่ได้ง่ายอ่ะตอนที่เราไม่เจอวิกฤตจริงๆอ่ะเราจะไม่รู้ไงแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีวิกฤตขึ้นมาเนี่ยคุณต้องไปเรียนรู้ให้เยอะขึ้น
No
วันนี้ฟังตามสิ่งที่พูดอ่ะผมผมลงไม่ได้เลย
โอ
เพราะว่าตัวเลขไม่แม่นส่วนตัวผมอาจจะต้องขอผ่าน
้ ไม่ ไม่แม่นหรอ
เข้าใจว่าตั้งใจมากเนาะ ตัวโรงงานเนี่ยถ้าเรากลับมาแล้วเรากลับไป restructure ใหม่ให้ดีๆอ่ะมันก็จะไปได้ เมื่อกี้ผมพยายามคำนวณเหมือนกันว่ามูลค่าบริษัทจะทำยังไงใช่ป่ะเพราะอย่างน้อยน้องสองคนต้อง ต้องยังเป็นหุ้นใหญ่อยู่เพราะนี่คือบริษัทของคุณพ่อ
เฮ้ย มา ทรงนี้มา
ต้องทำต่อให้ได้
ทรงลุยเจียทรงลุยเจียไม่ได้มึงต้องถือหุ้นใหญ่ มามามากูว่ามากูว่ามา
เนาะ ผมคิดว่าวันนี้จะขอเสนอสิบห้าล้านเป็นหุ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้
ผมว่ายังไงคุณมีทรัพย์สินนะทรัพย์สินบางส่วนอาจจะต้องขายด้วยซ้ำหรือหาวิธีการที่จะเคลียร์หนี้สินแต่ว่าธุรกิจเนี่ยต้องต้องเดินต่อ ก็จะเสนอครับสิบห้าล้านบาทที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
คือใน financial เนี่ยคือมันมันยากมากเพราะว่าหนี้ที่มีอยู่กับแบงก์โรงงานจะต้องทำยังไงใช่ไหมคะมันดูแยกบริษัทออกมาก็จริงอะแต่หนูเป็นโรงงานผลิตเพราะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมันต้องมีอะไรที่มันติดพันกันอยู่อีก
กูว่ามันจะมีนี้ ที่เราที่เราพลาดไปก็คือว่าไอ้นี่แปดสิบล้านเนี่ยกำลังโดนเรียกเก็บ รายเดือน แล้วไม่มี มันจะทำให้ไอ้ไอ้ cash influx ที่เข้าไปอ่ะมันจะต้องไปจ่ายหนี้นะอันนี้ผมคิดว่าอย่างนี้นะ คือตอนนั้นที่ผมคิดเร็วๆ ตัวเลขมัน make sense มาก เพราะว่านี่แปดสิบล้านไอ้สิบแปดสิบล้านมัน cancel กันนะผมผมคิดแค่นี้ ผมไม่ได้คิดถึงหนี้ที่มันต้องจ่าย ถ้าเกิดผมคิดผมก็เป็น shark ไปแล้ว เออโอเค ผมคิดว่านะนะ คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องค่างวดหนี้แปดสิบล้านที่ที่มีภาระต้องจ่าย สมมติว่ามันต้องจ่ายกันแบบเดือนละห้าแสนหกแสนอย่างเงี้ย มันก็ถือว่าทำให้ธุรกิจเราโตแบบค่อนข้างยากอยู่นะ ถึงแม้ว่าจะมีเอ่อเงินเข้ามา สิบห้า ล้านเนี่ยก็ยังยากอยู่เลย เออผมคิดว่าเขาต้องใช้เงินมากกว่านี้นะ แต่ว่าเราว่ามันคุ้มนะ ถ้ามีเงินผมลงนะ
นะ แต่ว่า แบบมีมีลูก มีลูกชายหญิงเหมือนกันเนาะ เพิ่งคุยกับเขาเองว่าแบบให้เขา ขยันตั้งใจทำงานเนาะให้ให้เหมือนว่า วันรุ่งขึ้นแบบคุณแม่ไม่มีแล้ว ก็จะเสนอ
อ๋อ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในสิบห้าล้านค่ะ
ตอนนี้มี Shark ทั้งหมด
สี่สิบสี่สิบสามห้า
สาม ท่านที่ยื่นข้อเสนอร่วมลงทุนกับ Banana Society Shark Benz เสนอเงินลงทุน สิบห้า ล้านบาท แลกกับหุ้นส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Shark หมูเสนอเงินลงทุน สิบห้า ล้านบาท แลกกับหุ้นส่วน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์และ Shark ตุกเสนอเงินลงทุน สิบห้า ล้านบาท แลกกับหุ้นส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์มาดูกันครับว่า Banana Society จะร่วมลงทุนกับ Shark ท่านไหน
ก็หนูเลือกได้เลยลูก
หนูอยากขอบคุณ Shark ทุกคนนะคะ อยากขอบคุณมากๆเลยค่ะ
โอ้
ที่จะช่วยหนูต่อยอดธุรกิจหนูไปได้ค่ะ
พวกเราขอเลือก ข้อเสนอของ Shark เบนครับ
ไป
ดีใจด้วยสู้ๆนะสู้ๆ
โอ้ค่ะ
ยินดีด้วยครับ
เป็นกำลังใจนะลูกนะ
ซื้อ พวกมึงซื้อ โอ้
อยากขอบคุณมากๆ แล้วก็ตอนแรกมาไม่ได้คาดหวังอะไรค่ะ
ช่วยอุดหนุนเขาหน่อย
พอได้กลับไปก็โหสุดรู้สึกดีใจมากๆมากๆเลย
โอ้ ขอให้สำเร็จครับ
หนูจะไม่ทำให้ Shark เบนผิดหวังค่ะ
เก่งมากเก่งมาก เก่งมาก เก่งมาก เก่งมาก
สิงห์วอเตอร์
โอ้ แล้วเขาขาย Modern Trade แล้วเขาขาย Shopee ป่ะ อุ้ย Official แชทซื้อเลย ไม่ต้องทำพูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวปักตะกร้าเดี๋ยวนี้เลย คิดว่าปักได้เลยแป๊บนึงนะ อยากกินกล้วยตากเลยอยากกินกล้วยตาก กล้วยตากพลังงานแสงอาทิตย์ ไปดิ mini box set รวมทุกรสชาติเฮ้ย น่ารัก packaging น่ารักจริงแชทเอ้ยปักไว้ปักไว้ เออ เดี๋ยวกลับไปกินกลับไปกินครับ โอ้เราชอบเราชอบ ไม่มีตังค์สิบห้าล้านบาท <laughs> ก็คิดดูเอ๊ะจริงๆกูห่วงตัวเองก่อนก็ได้นี่หว่า <laughs> กูก็เอ๊ะชีวิตกูก็สิบห้าล้านบาทก็ไม่มีนี่เอาตัวเองให้รอดกันนะ กูขาย เอ เอ็ม ดี กูยังซื้อนี่ไม่ได้ <laughs> ซื้อหุ้นบริษัทเขาไม่ได้เลยดีลเนี่ย